ดีใจดีใจ
กระเป๋าโน่
อ้าว อืมเสียงเหมือนแม่เลยแปลนแปลนแปลน เราดูแล้วเจอบอสเราด้วย แปลนแปลนแปลน
ไหนกันนั่นเยอะ
ฮะ
ดังมันดูโดนดิ
โอ้ ไปละ สวย น่าสวย
เดี๋ยว
จุบกันจุบกันเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวแม่ก่อนเดี๋ยวไปหาซื้อโซล่าก่อน
เดี๋ยวเราไปอยู่ข้างบน
ฮะ
ไปอยู่ข้างบน
วะ
ช้างข้างบนสีเขียว สวัสดีค่ะตอนเพลงบอลสวยๆอ่ะสวยสวยสวยอ่ะสวยสวยสวยเนี่ยเนี่ยเก่ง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  ชอบกินกล้วยเออองุ่นมาแล้วล่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกินล้างให้
ดูท้องเรียบร้อยแล้วนะ
จุ๊บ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 แม่จ๋าจุ๊บจุ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายคลิปให้แม่ก่อน เดี๋ยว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  อืม จุ๊บแม่ก่อนแล้วจุ๊บแม่ก่อนแล้วมานี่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 เร็วๆคนเก่งเร็วๆมานี่ก่อน เร็วแบบเมื่อกี้นะแบบเมื่อกี้มาจุ๊บจุ๊บก่อนแล้ว นี่กล้วยอยู่นี่กล้วยอยู่นี่อ่ะจุ๊บก่อนลูกแล้ว อ่ะจุ๊บคุณแม่ก่อนแล้วจุ๊บแม่แล้วจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บอุ้ยแม่จ๋าจุ๊บจุ๊บค่ะ อาวัดดีทองไทยโบสวยๆก่อนลูกเร็วๆเร็วๆให้กินกล้วยหวานๆมานี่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 อ่ะอ่ะลูกอ่ะฮ่าฮ่าฮ่ามาลูกมานี่กล้วยกล้วยกล้วยสวัสดีค่ะก่อนแล้ว
สวย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
บัวด้วยสวย
เดี๋ยวเอาใหม่จุ๊บจุ๊บคุณแม่ก่อนแล้วจุ๊บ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 ถอนสายบัวสวยๆก่อนลูก
ถอนสายบัว
อ่ะถอนสายบัวสวยๆอุ้ยทำไมน่ารักจังเลยอุ้ยอยากกินกล้วยค่ะแม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาองุ่นมาป้อนนะลูกนะหลังองุ่นมาป้อนนะจะกินหรือเปล่า จุ๊บอีกแล้วจุ๊บอีกแล้วจุ๊บอีกแล้วอ่ะจุ๊บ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  อ่ะจุ๊บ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  เออ
จึงปลวก
มืดแล้ว กินอีกไหม
ดีครับผม ตาดีขึ้นครับผมดีขึ้นครับผมดีขึ้นตามลำดับครับผม
ตาก็เพิ่งจะหยอดยาค่ะคุณแม่เดี๋ยวก็คงหาย เปล่า เปล่า ไปข้างบนกันต่อ ไปละ